วันนี้เราอยู่กันในเกมเลี้ยงหมาสุดน่ารัก Leenie Boog หน้าที่หลักของคุณก็คือเอาตัวรอดให้นานที่สุดเท่าที่ทำได้ จงฟังเสียงของเจ้าหมาให้ดี พยายามปิดหน้าต่างอย่าให้มันเข้ามาในบ้าน demo นี้ไม่มีทางผ่านได้ อะ เอา เล่นให้โดนผีหลอกล้วนๆนะครับ เอาละครับ ก็ขอยินดีต้อนรับสู่แฮปปี้คนเลี้ยงหมา เราต้องดูบ้านให้ดี คุณเอาตัวรอดได้ทั้งหมด ยี่สิบสี่ วินาที เราต้องฟังเสียงดีๆนะครับว่าเจ้าหมามาจากทางไหน เอ้ยนี่มันเปิดประตู มันปิด มัน เออ ไอ้หมาอย่างแกนะ สมควรจะนอนอยู่ข้างถนนไปซะ ว้าว อะไรอะทำไมมันกระพริบอะ นี่คือเครื่องอะไร เฮ้ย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  อยู่ อยู่ใกล้จัดจัด หาทางเข้าบ้านละสิ เจ้าหมา เอาว่ารอบนี้เราตัวรอดได้สองเท่าแล้วนะครับ ห้าสิบกว่าวิแล้ว ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ เราต้องรีบปิด หวัดดีโมโม่ สบายดีไหม อยากกินกระดูกไก่หรือเปล่า ต้องคอยฟังเสียงมันดีๆนะครับ มันวิ่งผ่านไปแล้ว หนีหนีตัวรอด ขึ้นชั้นบน ขึ้นชั้นบน เฮ้ย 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 มันมาแล้ว อย่า ยี่สิบสี่วิ เท่าเดิม เท่าเดิมเลย ผมรู้สึกว่าเสียงมันอยู่ทางซ้าย แต่เหมือนวิ่งไปทางขวา เฮ้ย มันเปิดประตูแล้วอะ ไหนวะ มันมีเสียงเปิด แต่ เออ เราแอบในความมืด มันไม่เห็น เชื่อผมมันไม่เห็น มันไม่เห็น เอ้ย กลยุทธ์เราดี ไม่มีทาง เราไม่เห็นเขา เขาก็ไม่เห็นเรา เฮ้ย มันไม่เห็นจริง ไม่เห็นจริง อันนี้สถิติใหม่ชัวร์บอกว่าทำสถิติ อุ๊ย